안녕하세요ค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวมันไม่เดินเรานะคะ เปลี่ยนแนวไม่ไปเที่ยวแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมากินร้านที่เป็นร้านเกาหลี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพวกนางนั่งตรงไหนกันนะคะอ๋อเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้าน ไปค่ะ เข้าร้านแล้วจ้า
เน่เน่
รอนานไหม
นานมากกว่าจะมา
รอนานไหมพี่สาว
มากเวอร์
ทำไม มาช้า
Lately 넌 뭔가 이상해. 왜 이래 좀 너답지 않게 멀어져가는 my lady. 이해가 안 돼.
Shutterstock Music.
그때 본 그 남자에게 대하는 너의 두 눈에 정말 바라보던 baby 눈빛이 보이네. 랄랄라 속고속는 나나나 한심하게 빠바바 한마디도 하지 못한 나 싸싸싸 한숨 쉬고 빠바바 머릿속을 비운다.
Shutterstock Music.
미쳐버린다 yeah.
Shutterstock Music.
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก มันเป็นแบบว่ารสปากคนไทยเว้ย
왜 넌 뭔가 이상해. 왜 이래 좀 너답지 않게
Shutterstock Music.
멀어져가는 my
เผ็ด เผ็ดอยู่ เป็นไงคะ
อร่อย
눈빛이 보이네. 랄랄라 속고속는 나나나 한 심하게 빠바바 한마디도 하지 못한다.
Shutterstock Music.
싸싸싸. Lately 넌 뭔가 이상해. 왜 이래 좀 너답지 않게 멀어져가는 my lady.
ใครหลอกกูนะแม่ง ใครเขาหลอก ผีหลอก ผีไม่ได้มาหลอก นี่มันลูกกอก ไม่ที่ให้ลูกกอกอะน้ำอะ
อะไรอ่ะ
อร่อยสัตว์
รสองุ่น
โมโหแล้วนะเดี๋ยวมึง
อร่อย อันนี้อร่อย
โลกแตกเลยอะ อร่อยโลกแตกเลยเฮียอร่อยจนโมโหไอสัตว์อยากเข้าไปตบคนทำอะ
กรีนเกรป
เขียว องุ่นเขียวก็อาเหี่ยวองุ่นไง
สาร
Look at you now, look at me. How you like that? จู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 เย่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 
ใช่หรอ
ปิ้งคุณจะบอลบิด ขอถุงหน่อย เฮ้ย เจไม่ได้แต่ก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้
ทำไม่ได้
그때 본 그 남자에게 대하는 너의 두 눈에 정말 바라보던 baby.
กลับก่อนไม่รอแล้วนะ
อ้าว จุ๊บจุ๊บ ไม่ได้กลับบ้านแล้วรอไอ้พวกนี้ถ่ายรูป ยังไม่เสร็จอีก
ฟ้าขามออกไปหน่อย
หาใคร
ขามึงอะ โอ๊ยเจ็บนิ้วโป้งแล้ว
กูจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ยอยากกลับบ้านแล้ว มึงยังถ่ายกันไม่เสร็จอีกจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็บ่นปวดหลังอีก ท่าอะไรไอรอนแมนเหรอ แต่พอกูกลับเปิดแบ็คพิงค์แล้วพอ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  โอ๊ย bye bye ของจริงค่ะทุกคน ชิป สวัสดีสวัสดี
보이네 랄랄라 쏟고 쏟는 나나나 한심하게.